สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็คเป็นประจำทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากเพื่อนๆให้ได้เรียกเชียร์เรียกชมกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปดูที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างชาเก้ศูนย์สี่นะครับทีมอันดับสุดท้ายของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับทีมรองบ๊วยของตารางนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นศึกของโซนท้ายตารางด้วยกันเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้คู่นี้นะครับจะเริ่มเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งของบ้านเรากำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้เสมอไหนเสมอกันนะครับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าจะสามารถออกได้ถึงสามหน้าด้วยเช่นกันนะครับและเป็นเกมที่สำคัญสำหรับพวกเขาทั้งคู่ด้วยนะครับผม เราจะไปดูผลงานที่ผ่านมาที่พวกเขาเคยเจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นทีมเยือนอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงสามเกมนะครับและเป็นการเสมอกันไปสองเกมนะครับ เราจะไปดูฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาของทีมเจ้าบ้านอย่างชาเก้ศูนย์สี่นะครับผม จากผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้สองนะครับ จากผลงานที่ไม่ชนะใครมาถึงสี่นัดซ้อนนะครับทำให้พวกเขาอยู่อันดับ บ๊วยของตารางนะครับผมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาแพ้ให้ฮอฟเฟนไฮม์ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองนะครับผลงานที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเอามากๆเลยนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับสำหรับฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาของทีมเยือนนะครับอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงอาการหนักไม่แพ้กันนะครับผมเนื่องจากพวกเขาไม่สามารถเอาชนะใครมาได้ถึงห้านัดซ้อนนะครับทำให้พวกเขาอยู่ในอันดับรองบ๊วยของตารางนะครับนัดล่าสุดของพวกเขานะครับแพ้ให้กับไลซิกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าทีมบ๊วยเจอทีมรองบ๊วยนะครับนัดนี้สูสีกันเลยทีเดียวนะครับ ผมขอเรียกเชียร์ฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างชาเก้ศูนย์สี่นะครับมีความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับเรียกความมั่นใจจากเสียงเชียร์ของแฟนๆของพวกเขาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเจ้าบ้านจะเก็บสามแต้มฝากแฟนๆของพวกเขาได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะมาเป็นสมาชิกครอบครัวฟุตบอลของพวกเรานะครับก็สามารถแอดไลน์มาที่ เอส อาร์ ที ห้าห้า ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็คก็ขอให้เพื่อนๆเล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับเมาไม่ขับนะครับและระวังอุบัติเหตุกันด้วยนะครับและกลับมาพบกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็คก็ต้องขอสวัสดีครับผม